ขั้นตอนต่อไปไปที่นี่ลูกเป็นขั้นตอนบิดน้ำมัน เป็นขั้นตอนบิดน้ำมัน เวลาลูกไปลงนวดบ่ต้องบิดแบบนี้ก็ได้บ่ผิดและบ่ถือเอาจกน้ำมันใส่มือพอประมาณบ่ใส่หลายบ่ใส่หลายนะลูกเด้อไม่ใส่เยอะเอาวางใส่มือไม่เยอะลูกไม่เยอะ วางไว้ วางไว้ไม่เยอะ ไม่เยอะ เอามือประกบกันลักษณะแบบนี้ เอามือประกบกันลักษณะแบบนี้ พอประกบเสร็จปุ๊บบัดนี้ เวลาเขาไปลงนวดจริงนะบ่ต้องมาเฮ็ดจังซี่หรอกมันเสียเวลาไผลูก เสียเวลาเรา แต่ถ้าไปตรงอื่นถ้าเขาเจ้าถามก็คือเฮ็ดเป็นนะลูก หมุนจังซี่น่ะ บีดหนึ่ง ดึงในมือเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็เอามือทับกันอีก บีดสอง บีดสาม บีดสี่ บีดห้า ไม่ใช่อย่างนี้ลูก ดึงเนี่ยมันจังซี่ เออ โอเค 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 แย่บ่แย่ พอจังซี่เสร็จปุ๊บกลับขึ้นมา กำบน กำบน กำล่างบ่กำลูกลูดขึ้นมาสิซื่อๆลูดล่าง ลูดล่าง หลังมือ เพราะว่ามันจะต้องมีใช้ทั้งศอก บัดนี้ถ้าเขาเป็นนวดลูกค้า ถ้าเป็นไทยออยล์มันจะมีใส่หยังใส่หัวเข่าด้วย โอเค โอเค บัดนี้เขาสินวดเจ้าของบัดนี้เนี่ย เอาเอาน้ำมันใส่มือ เอาใส่มือ บ่ต้องไปบิดบัดนี้เดี๋ยวลูกวิธีเฮ็ดก็คือ โยงโยงโยงกำบนกำบน ลูดล่าง ลูดล่าง หลังมือ เข่าตัวเองเอา ถ้าอยู่ทั้งเตียงสูงมันจะไม่มีใช้เข่า ตรงนี้โอ โอบอโอบอหนึ่งสองสาม
อซอจะขอมี
เอ้ยมาเมียมาขึ้น